แพ้อะไรครับ
แพ้ยุงค่ะบางทียุงกัดแล้วคัน
อ๋อเรารู้ตัวว่าแพ้ยุง
ค่ะแล้วก็อาหารทะเลก็แพ้
อาหารทะเลก็แพ้
ค่ะ
แพ้อะไรอีกไหมฮะ
อืม แพ้ยาย้อมผม
แพ้ยาย้อมผมด้วยอ๋อ
ค่ะค่ะ ยาย้อมผมนี่จะขึ้นเป็นแผล เป็นเม็ดสิวๆคล้ายกับมีหนองมีเม็ดข้างในอะค่ะ
อืม คือถ้าไม่เจอพวกนี้ก็ไม่แพ้
ไม่แพ้ค่ะ
แต่พอยุงอย่างเงี้ยเลี่ยงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เกาะปุ๊บแพ้เลย
ก็ ค่ะมันเกาเกาแล้วทีนี้ก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาทา
ครับ
แล้วก็ทานยาแก้แพ้เม็ดเล็กๆสีเหลืองๆค่ะ
อืม
แล้วทาแล้วก็ไม่หาย
อืม
ทาตลอดแล้วก็ทานยาแก้แพ้ตลอด พอช่วงที่นอนหลับอ่ะมันจะไม่คัน
ครับ
แล้วมันก็หยุดหักหยุดคันนะคะ
อืมอ่ะแพ้ยุงอันนี้ถ้าคันเกาแล้วก็จะเป็นแผล
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้ายาย้อมผม
ยาย้อมผมนี่คันแล้วเป็นเม็ดขึ้นเม็ดแบบเป็นสิวอะค่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มันจะมีหัวขาวๆจะให้ลูกสาวบีบออกอยู่เรื่อยเลย
อ๋อถ้าใช้ยาย้อมผม
ค่ะ
มันก็จะขึ้นเป็นตุ่มขึ้นมา
ค่ะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นเม็ดเลย
แล้วบีบก็
ก็มีหนองขึ้นมาเป็นเม็ดขาวๆอะค่ะ
แล้วทายาทำหรือทำเออไปหาหมอไหมฮะ
ไม่ได้ทาค่ะ ไปหมอก็ให้ยา แก้แพ้ค่ะ
ครับ
บอกว่าเป็นภูมิแพ้นะก็ให้ยาตัวเนี้ยมาทา
แต่ถ้าไม่เจอสามสี่อย่างนี้ก็ไม่แพ้ไม่เป็นอะไร
ค่ะ
อ๋ออ่ะเสร็จแล้วเป็นซีส
ซีสนี่เป็น เม็ดเท่านี้ค่ะ
ครับ
พออาบน้ำทุกวันก็เจอตรงใต้รักแร้เนี่ยค่ะตรงแขน
หมายถึงพอเวลาเราคลำไป
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะขึ้นเยอะไหมฮะกี่เม็ด
ขึ้น ก็ประมาณนี้ค่ะครึ่งเซน
ไม่ไม่มีกี่เม็ดฮะ
เม็ดหนึ่งค่ะ
อ๋อเป็นตุ่ม
ค่ะเป็นตุ่มเม็ดหนึ่ง
อยู่ใต้ผิวหนัง
ค่ะแล้วไปโดนมันก็จะเจ็บ
อ๋อเจ็บด้วยเหรอ
เจ็บค่ะ จนบางครั้งช่วงมีอยู่ครั้งไปหาหมอหมอบอกว่าจะนัดผ่าเป็นซีส
อืม ครับ อืม
บอกลูกสาวบอกว่า แม่ให้ไปผ่าสิ บอกยังเดี๋ยวแม่ยังแม่ก็กลัวเนาะกลัวเหมือนจะไปผ่าตอนนิ่วในถุงน้ำดีอ่ะ
อืม อ๋อเคยเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
เคยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วไปผ่า
ครับ
มันพักฟื้นตั้งนานนะกว่าจะหายอะค่ะ
เออ เออฮะ
แล้วแผลเนี่ยรู้สึกว่าทรมานมาก
หายช้า
นอนก็ลำบากค่ะ
อืม
แผลข้างในมันไม่หายแต่ข้างนอกอะแผลรู้สึกมันปิดหมดแล้วแต่ข้างในมันยังเจ็บๆอยู่
อ๋ออ่าฮะเสร็จแล้วก็มีข้อเข่าอีก
ค่ะ ข้อเข่าอีกข้อเข่านี้หมายถึงว่าเป็นเมื่อปี52คืออายุเริ่มมากก็เริ่มเป็น
ครับ อืม
ก็เดินเดินไปเนี่ยก็ปวดแล้วพอเดินมากๆแล้วมันจะปวดแล้ว หมอก็บอกว่าเนี่ย หัวเข่าคุณสะบ้าไม่ดีนะ
อืมอืม
ก็ให้ยามาทาแล้วก็ยาอะไรนะยาแก้ปวดอะค่ะ
ครับ ครับ
ยาคลายเส้นด้วย
อืม
พักหลังนี่มันเป็นมัน ตรงข้อนี้ด้วย
ครับ
บอกว่าแม่ ดูทีวีอยู่นั่นแหละแล้วก็โทรอยู่นั่นน่ะแล้วไม่ไปหาหมอสักทีไปหาหมอเดิมๆก็ให้ยาแก้ปวดมา
ครับ
ยาแก้ปวดก็ทานไปพอหมด2 อาทิตย์หมอก็นัดอีก ไปหาหมอเรื่อยๆ2
ก็
อาทิตย์หมอก็นัดที2 อาทิตย์หมอก็นัดทีอะค่ะ
ทรมานไหม
ทรมานค่ะ
รำคาญนะ
รำคาญด้วย
เออ
แล้วที่ทำงานก็บอกว่าบางที ไปแต่หาหมอดูร่างกายก็สมบูรณ์ดีทำไมไปบ่อย เขาบอก
อืม
มันเป็นข้างในเรามองไม่เห็น
อ๋อ
ก็บอกเงี้ยก็ปวด
อืม
ตอนแรกมันก็ปวดแต่ข้างขวานะคะ
ครับ
ข้างหลังมาข้างซ้าย
ปวดบวมไหมฮะ
ใช่ปวดบวมค่ะจนบางทีขาบวมด้วย
บวมด้วย บวมจากท่านั่งหรือว่าท่าที่เราเดินปกติ
ถ้าที่เราเดินปกติอะค่ะ
อ๋อ
บางทีเดินไปหยุดไป ใช้ยานวดทีหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็เดินต่อ
ครับ อืมอาการข้อเข่าแบบนี้นี่น่าจะเป็นข้อเข่าอักเสบหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
มันน่าจะเกิดจากอายุอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมนี่ ถ้าเสื่อมตอนแรกๆมันอาจจะไม่มีการอักเสบ
อืม
แต่พอเราใช้งานเดินอะไรมากๆอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการอักเสบพอ
ค่ะ
ครับ
อักเสบมันก็อาจจะปวดบวมขึ้นมา
อืมอืมฮึส่วนซีสที่สันนิษฐาน
ค่ะ
ที่อยู่ใต้วงแขน
ซีสที่เป็นซีสเนื้อหรือซีสน้ำหมอบอกไหมคะ
หมอบอกไหมครับ
หมอบอกว่าเป็นชีสเนื้อ
อ๋อเป็นซีสเนื้อ
หมอนัดจะผ่าอยู่แต่ว่าไม่ยอมผ่าเพราะว่า
อันตรายไหมครับ
อันตราย
คืออันนี้ต้องแพทย์ตรวจก่อนนะคะว่าเนื้อเป็นเนื้อแบบไม่ร้ายหรือเนื้อร้ายแต่จริงๆถ้าอยู่ใต้วงแขนแล้วก็เราสามารถคลำเจอนี่มันอยู่ไม่ลึกนะคะ
ครับ อืม ครับ
ผ่าหมอไม่ได้ไม่วางยาหรอกหมออาจจะใช้เฉพาะยาชา
ยาชา
แล้วก็ผ่าออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่มันเจ็บนะฮะอาจารย์
เนี่ยยังแปลกใจอยู่โดยปกติซิส
หมอเขาบอกว่า
มันเป็นแบบไหนฮะ
ถ้ามัน ไม่เจ็บนี่อันตรายแต่ถ้าเรามีความรู้สึกเจ็บไปโดนมันแล้วไม่มีอันตรายอะค่ะ หมอเขาบอกมาอย่างนี้
เมื่อกี้ยังนึกว่าเป็นแบบสิวหัวช้างอะไรเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นตรงไหนก็ได้หรือเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ซึ่งฝีบางอย่างเนี่ยมัน
ไม่โผล่ออกมา
โอ้กว่ามันไม่โผล่มันอยู่เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นอ่ะซึ่งหมอเขาก็จะผ่าออกนะคะ
ครับครับ อืมอืมอ่ะสุดท้ายแล้วรักษาอะไรก่อนดี
ก็ดูทีวีอะค่ะ
อ่าฮะ
ดูทีวี ดู
ซีสก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่าค่ะ
อ่าเข่าฉันก็
เพราะว่าไปผ่านิ้วในถุงน้ำดีมาแล้วรู้สึกมันทรมานมากก็เลยไม่อยากผ่าค่ะ
ยังไงก็ไม่เอา อ่าฮะ
ก็เลยดูทีวี ดูทีวีช่วงวันอาทิตย์
ครับ
3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ช่อง
ช่อง 8ทัวร์
อ๋อ TNN 2 อ่าฮะ
ค่ะค่ะ แล้วลูกสาวก็บอกว่าแม่ดูหลายอาทิตย์แล้วนะเห็นบอกโทรไปหลายอาทิตย์แล้วไม่ไปสักที
เออ ดูรายการอะไรฮะ
รายการทูนี่แหละค่ะที่อาจารย์ออกสุขและสวยอะค่ะ
เออกำลังจะถามไม่ตอบว่าดูรายการอะไร <laughs> อ่าฮะ
แล้วลูกสาวก็บอกว่าสุขและสวยอีกแล้วแม่นะแล้วไม่เห็นสวยแล้วก็ปวดทรมานอยู่นั่นน่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยให้ลูก
ดูเฉยๆมันไม่สวยหรอกเอออ่ะ
ค่ะ ก็ให้ลูกสาวจดเบอร์โทรอีกพอเบอร์โทรก็โทรไปอีกว่าแม่ดูนานแล้วนะ ให้จดอยู่เรื่อยเลยแล้วทีนี้พอวันรุ่งขึ้นมาก็โทรไปที่โทรมาที่เนี่ยค่ะ02646แล้วก็ 4800คุณก็บอกว่า
เออ โทรมาที่นี่ 4800 อืม
บีมาค่ะถ้าสนใจก็มานะมีรายการสด
ครับ
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่ายโมง
ครับ ครับ
บอกว่า เนี่ยแพ้แม่ดูหลายรอบแล้วแม่ตัดสินใจจะไปแล้วเพราะหนูก็จดให้แม่หลายครั้งหนูก็บอกว่าบ่นแล้ว
อ่า อืม ครับ
ก็เลยบอกว่างั้นแม่จะไปนะเข้าบริษัทให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
อืมอืม
เงี้ย ก็เลยบอกว่ามาไม่รู้จักใครเลยนะคะ
ครับ
ไม่รู้จักใครเลยได้เดินเข้ามา ก็ลงชื่อเขาบอกว่าคนข้างหน้าเขาถามว่าเป็นสมาชิกไหมไม่เป็นนะคะ มาดูสินค้าก่อน
อืมอืมอืม
เดินก็มาเห็นคุณสวยอะ คุณสวยลินดาค่ะเขานั่งอยู่ก็เข้าไปทักเขา
อ่า ครับ
คุณค่าเนี่ย เราเป็นภูมิแพ้เนี่ย จะทำยังไงที่เอาตัวไหนคุณสวยก็แนะนำบอกว่าเนี่ยเอาบีมสีเขียวดิฝาสีเขียวนะพี่เจนเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ ขวดสีเขียวฮะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ฝาสีเขียว
ฝาสีขาวฮะ
สีเขียว
อ่าฮะอ่าเสร็จแล้วทาน
ทานค่ะมาวันนั้นมาวันแรกอ่ะตุลา54อ่ะมาวันแรกอ่ะ
ซื้อไปทาน ตุลา54ครับ
ค่ะก็ซื้อไปทานเลย
ทานยังไงครับ
ทานก่อนนอน2 อาทิตย์สองแคปซูล
เฉพาะก่อนนอน
ใช่เฉพาะก่อนนอนค่ะ
สองแคปซูล นะฮะ
ประมาณ
คาดหวังอะไรก่อน อยากหายอะไรก่อน
อยากหายอยากคือรำคาญ
อยากหายจากอะไรจากภูมิแพ้หรือจากข้อเข่าหรือจาก
จากภูมิแพ้ค่ะก่อน
อยากภูมิแพ้หายก่อน
ตอนแรกเป็นภูมิแพ้ก่อนค่ะ
อ่า
แล้วก็อยากหายก็เลยทาน ก่อนนอน2
ครับ
พอทานได้ประมาณ3 อาทิตย์
อืม
มันเริ่มไม่มีอ่ะผดผื่น ตรงนี้ตรงที่เป็นผดผื่นที่เป็นแผลเนี่ยมัน
อ่า ที่ยุงกัดอะไรต่างๆเออเออ
ค่ะมันแห้งหมดเลย มันแห้งแล้วทีนี้คนเขา
หนังศีรษะที่โดนยาย้อมผม
ค่ะ
ก็ไม่ขึ้น
ก็ไม่ขึ้นแล้วทุกๆที่เรากินอาหารทะเลมันจะแดงๆแล้วบวมออกหน้าออกตาคันเนี่ยก็ไม่เป็นอ่ะ
อืม ก็ไม่เป็น
ค่ะก็เลยบอกว่าตัวนี้ดีก็พอหมดก็มาซื้ออีกสั่งคุณสวยเขาซื้ออีก
อ่า อ้าวก็ทานต่อ
ทานต่อ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ยังทานอยู่ค่ะบีมะ
เสร็จแล้วไอ้ซีสกับไอ้ข้อเข่าหายยังฮะ
ตอนนี้ซีดก็เป็นแล้วก็ทานไปด้วยก็หายค่ะก็มาคำดูตอนแรกมันไม่หายขาดนะคะที่ว่าช่วง3 อาทิตย์นี่
อืม
มันค่อยๆลดทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
จนกระทั่งมันแบนอ่ะคำแล้วไม่มีเลยอ่ะค่ะมันแบน
สงสัยไหมครับ
สงสัยค่ะตอนแรกบอก
สงสัยถามอาจารย์ดูสิฮะ
ว่าทำไมมันหายค่ะอาจารย์ภายในประมาณ
เออนั่นสิอ๋อนี่ยังไม่เคยถามใครเลยเหรอฮะ
ยังก็ค่ะยังค่ะยังไม่ได้ถามใครเลยค่ะ
นั่นสิฮะอาจารย์
คือหลายอาการเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็เริ่มจากซิสก่อนนะ
ครับ
คือ สีเขียวของเราเนี่ย มีอาสาสมัครใช้ 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน เราก็พบว่ามันมีการเพิ่มเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า TH1
ครับ
TH1 ตัวเนี้ยหน้าที่ของมันคือจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
อืม
เชื้อราแบคทีเรียไวรัส เนื้องอกมะเร็ง นะฮะ
อืม
นั่นคือธรรมชาตินะฮะไม่ใช่แคปซูลเราไปจัดการนะฮะ
ครับ
เม็ดเลือดขาวจัดการ มันมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 ตัวเนี้ยประมาณ 2 เท่า
ครับ
จากการกิน 4 แคปซูลต่อวันเพราะฉะนั้นเนื้องอกตรงเนี้ย
อืม
แน่นอนหายไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนอื่นนี่ที่เป็น
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้อะไรทั้งหลายแหละซึ่งผมก็ยังแปลกใจว่าภูมิแพ้เนี่ยหายจากไอ้แคปซูลสีเขียวคือตามปกติเราก็จะมากว่าให้ใช้แคปซูลสีชมพู
เออ ครับ
เพราะมันจะไปลด TH2 โดยตรงนะครับ
อืม
แต่กรณีเนี้ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเนื่องจากมีอาการแพ้ที่เพี้ยนไปจากที่เราคิดนะฮะ
อืม
ก็คือมันจะไป ลดการแพ้ลด TH2 โดยการเพิ่มขึ้นของ T regulator ซึ่งเกิดขึ้น
อืม
เหมือนกัน
ครับ
จากการกินแคปซูลเดียวกันนี่แหละเพราะมีการวัดตรวจเลือดแล้วก็พบว่าไอ้ T regulator ซึ่งเป็นตัวที่ไปกด
ควบคุม
ควบคุมอะไรไม่ให้มันเยอะไปนะฮะเพราะนั้นอาการพวกภูมิแพ้ทั้งหลายแหละก็หายไปด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ตามปกติอย่างอาการแพ้อาการเคืองอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะแนะนำตัวมังคุดมากกว่านะครับน้ำมังคุดเพราะว่ามันเป็นเพิ่มอยู่อย่างเดียวอ่ะคือเพิ่ม
อืม นะฮะ
T-reg เพิ่มตัวควบคุม
แต่ผมกำลังสันนิษฐานว่าอย่างของคุณเจนจิลาน่าจะเป็นเหมือนอักเสบด้วยฮะเพราะว่าบีบอย่างที่เวลาแพ้ยาย้อมผมบีบออกมามีน้ำหนองออกมาด้วย
ครับ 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 ก็ TH1 มันก็ไปฆ่าเชื้อ
อ่า
นะฮะแล้วก็ไปกด TH2
มันก็ไม่มีอาการอักเสบ
T-reg เพิ่มขึ้นมันก็ไปกด TH2
อืม
ครับทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์ด้วยแคปซูลเดียว
ครับ แล้วปัญหาข้อเข่าล่ะ
ค่ะ ข้อเข่านี้มาเริ่มเป็นเมื่อปี52ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ ถามคุณสวยคุณสวยว่าถ้าเป็นหัวเข่านี้จะทานอะไรคุณสวยก็บอกว่า สีชมพู ก็เลยสีชมพูไปทาน
อ่าฮะ
ก็หายอะค่ะ
ทานไปนานเท่าไหร่
ทานไปประมาณเดือนนะคะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่กุกกุกกับ
ไม่ค่ะทุกทีเดินเนี่ยมันจะกุกกักกักแล้วเวลาเราบีบตรงเนี้ย
อืม ครับ
มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พักหลังนี้เวลาเดินมากๆช่วงนี้มันจะปวด
ข้อเท้า
แต่ตอนนี้พอทานบีมสีชมพูแล้วไม่มีอะค่ะ
แล้วทานยังไงครับเพราะมันมีทั้งสีเขียวสีชมพู
สีเขียวนี่ทานตอนเช้า
ครับ
แล้วก็สีชมพูนี่ทานก่อนนอน
จะได้ฝันเป็นสีชมพู
ค่ะ
ผมจำตอนเนี้ยจำที่อาจารย์บอกได้นะสีชมพูนี่ทานก่อนนอนจะได้ฝันเป็นสีชมพู
ค่ะเพราะตอนนี้ถ้าหัวเข่าหายแล้วสีชมพูก็ไม่ทานแล้วทานแต่สีเขียวอย่างเดียว
ครับ นะฮะเอาละขอบคุณมากครับคุณเจนจิลาครับ
ค่ะ